สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะผมมาแนะนำนะครับในส่วนของ หก เว็บไซต์หาเงินออนไลน์เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการสร้างรายได้ออนไลน์ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนสูงบทความนี้ หรือคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของ หก เว็บไซต์ที่ช่วยให้คุณทำเงินได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน แม้คุณจะเป็นมือใหม่นะครับผมนะ เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มต้นที่ เว็บไซต์ที่หนึ่งกันเลยนะครับผมนะ สำหรับเว็บไซต์ที่หนึ่งนะครับผมนะก็เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการทำฟรีแลนซ์นั่นเองนะครับผมนะมีชื่อว่าเว็บไซต์ Fiverr นะครับเว็บไซต์ Fiverr เป็นเว็บไซต์ที่ รับงานฟรีแลนซ์ง่ายๆ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้า ดอลลาร์เองทุกคนนะครับมีงานมากมายนะครับในส่วนนี้เนาะ Fiverr เป็นแพลตฟอร์มสำหรับขายบริการต่างๆ เช่น ออกแบบกราฟิกนะครับ เขียนบทความนะครับ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอหรือทำเสียงพากย์นะครับ มีอีกหลายๆอย่างนะที่คุณสามารถที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นการ consult หรือเป็นที่ปรึกษานะครับ เกี่ยวกับ ธุรกิจนะเกี่ยวกับ เอ ไอ เกี่ยวกับวิดีโอนะ มีมากมายนะเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม การออกแบบเว็บไซต์ พวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมนะ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าคุณได้ลูกค้า สิบ คนต่อเดือนนะครับ ที่คุณที่จ้างคุณงานละ สิบ ดอลลาร์ เพราะว่ามันเริ่มต้นเพียงแค่ ห้า ดอลลาร์ ถ้าคุณตั้งไว้ สิบ ดอลลาร์เนาะ สิบ คนนะ ก็ คูณด้วย สิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ทำเงินได้ประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนแล้วทุกคนนะ ก็คือเอา สิบ ดอลลาร์คูณด้วย สิบ คนก็ประมาณ ประมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ และก็นะครับ หากเรานั้นพัฒนานะครับ ทักษะเพิ่มขึ้นรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นไปตามได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ ก็นับอันนี้คือเว็บไซต์ของ Fiverr นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์ที่สองกันต่อนะครับ เว็บไซต์ที่สองนั้นมีชื่อว่า Upwork นะครับ Upwork ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับ ในการรับงานฟรีแลนซ์นะครับ ก็เป็นระดับโลกเช่นเดียวกันนะครับ Upwork เป็นอีกแพลตฟอร์มที่ให้คนขายบริการในรูปแบบของฟรีแลนซ์เช่นเดียวกัน แต่ที่นี่งานจะมีราคาที่สูงกว่า Fiverr เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างรายได้จากการเขียนโปรแกรมนะครับ ออกแบบเว็บไซต์นะครับ การตลาดออนไลน์ และอื่นๆนะครับ งานหนึ่งอาจมีมูลค่าหลายร้อยถึงหลายพันบาททุกคนตรงนี้นะ ก็นะครับสามารถที่ไป ศึกษาต่อได้เลยนะ อันนี้คือทางด้าน เขียนโปรแกรมนะครับ เอ ไอ Service Design การตลาดนะครับ แอดมิน พวกนี้คือจะเป็นงานที่มีมูลค่าที่สูงนะครับ อันนี้คือ Trust by Microsoft Airbnb เลยทีเดียวตรงนี้นะครับผมนะ ก็นะครับเราสามารถที่จะมาสมัครได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ มาดูนะครับในส่วนของเว็บไซต์ที่ สาม กันต่อนะครับ เว็บไซต์ที่ สาม นั้นมีชื่อว่า Easy นะ Etsy นะ E T S Y นะ เป็นในส่วนของเว็บไซต์หรือตลาดนะ ในส่วนของขายงานศิลปะและไฟล์ดิจิตอลนะ ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าหากว่าในประเทศไทยของเรานั้นกำลังบูมอยู่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ก็คือเกี่ยวกับงาน พี โอ ดี หรือ Print on Demand นั่นเองนะครับนะคุณผู้ชมถามว่าใครที่ติดตามเกี่ยวกับงานออนไลน์ก็น่าจะเคยได้ยินในส่วนของคำศัพท์นี้ พี โอ ดี เมื่อ หนึ่ง ปีก่อนแล้วก็ สองถึงสาม ปีก่อนนะก็เริ่มจะค่อยๆพูดถึงในส่วนของ พี โอ ดี หรือ Print on Demand เนาะเป็นการขายไฟล์ดิจิตอลทุกคนนะ อันนี้คืออ่าเป็นงาน handmade เนาะงานขายศิลปะนะครับผมนะก็ มาทำได้ทุกคนแล้วก็มาขายได้ตรงนี้เนาะอ่านี่ทุกคนเหมือนบางคนก็อ่าทำแบบนี้ได้ก็มาขายได้นี่โอ้โหเริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาททุกคนนะก็นะครับอ่าส่วนใหญ่คือฝรั่งจะชอบแนวนี้ทุกคนนะ อ่าเป็นของขวัญพวกนี้นะครับผมนะก็สามารถที่จะมาขายตรงนี้ได้เนาะอ่า gift special birthday gift นะครับอ่า favorite fashion fan fashion file นะตรงนี้นะครับผมโอเคเนาะอันนี้ก็มาสมัครได้นะครับ มาศึกษาต่อได้ต่อเลยนะครับผมนะก็ในส่วนของงาน Etsy นะครับหากคุณมีความสามารถด้านการออกแบบเช่น การสร้างลายเสื้ออ่าการสร้างลายเสื้ออันไหนเอ่ยอันนี้ทุกคนนะการสร้างลายเสื้อผ้า ไฟล์งานศิลปะนะหรือแม่แบบต่างๆนะคุณสามารถขายสินค้าดิจิตอล ได้บน Etsy โดยไม่ต้องสต็อกของนะครับและแล้วก็แค่เราแค่สร้างไฟล์ขึ้นมาแล้วอัปโหลดขาย หากขายได้ไฟล์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และมีคนซื้อ เจ็ดสิบ คนต่อเดือน คุณก็ทำเงินได้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทแล้วนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้แค่เรานั้น สร้างไฟล์แล้วก็มีลูกค้านะครับผมนะมาซื้อสินค้าของเราราคาประมาณ ห้า ดอลลาร์นะประมาณ ห้า ดอลลาร์คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะต่อ หนึ่ง สินค้า หนึ่ง ชิ้นนะครับ ซึ่งสินค้านั้นสามารถขายได้ตลอดไม่หมดอายุนะเพราะว่าเรานั้นไม่ต้องไปผลิตเพิ่มนะครับผมนะถ้ามีคนซื้อ หนึ่ง ไฟล์นะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และเราหาลูกค้าเพียงแค่ เจ็ดสิบ คนต่อเดือน หรือประมาณวันละ สอง คนกว่าเนาะเราก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเลยทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ ก็ไปตามได้เลยนะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นเว็บไซต์ที่ สี่ มีชื่อว่า Amazon KDP นะครับอ่าเป็นอ่าเป็นตลาดในการขายหนังสือทุกคนนะ เป็นตลาดในการขายหนังสือตอนนี้นี่ทุกคนนะ เป็นการขายหนังสือ e-book นะครับอ่าเป็นการหนังสือการขายหนังสือ e-book นะ ก็นะครับอ่าตอนนี้นะในประเทศของเราประเทศไทยก็มีคนนะอ่ามาเผยแพร่เกี่ยวกับอ่าวิธีการทำเงินจากการทำหนังสือ e-book นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือเด็กพวกนี้หนังสือนิทานพวกนี้เนาะแล้วก็หนังสือวาดระบายสีพวกนี้นะครับผมนะก็มีคนมาสอนทำแล้วทุกคนนะ Amazon KDP นะ Kindle Direct Publishing นะให้คุณขาย e-book โดยไม่ต้องมีสำนักพิมพ์อ่ะไม่ต้องมีสำนักพิมพ์เราแค่สร้างไฟล์ดิจิตอลพวกนี้แล้วก็ส่งนะครับให้ทาง KDP นะอัปโหลดนะครับผมนะก็เพียงแค่เรานั้นเขียนหนังสือหรือจ้างคนอื่นก็ได้ ถ้าเราไม่ถนัดนะเราสามารถจ้างคนอื่นเขียนแล้วก็ให้เขาพิมพ์เป็นไฟล์เนาะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ พวกนี้นะแล้วก็มาอัปโหลดทุกคนนะอย่าลืมนะต้องมีหน้าปกด้วยทุกคนนะ อันนี้คือแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับหน้าปกให้มันดึงดูดทุกคนนะ พอเขาดึงดูดนะเขาก็จะมีความสนใจเนาะอ่ะให้เขานะครับผมเอาแบบหน้าปกด้วย แล้วก็ถ้าเรา ขายหนังสือได้เล่มละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันเนาะแล้วก็ เราขายได้เดือนละ เจ็ดสิบ คนนะครับหรือ เจ็ดสิบ เล่มนะต่อเดือน เราก็จะสามารถทำเงินได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับผมนะ แต่ตรงนี้ทุกคนนะ การทำงานตรงนี้นะมันไม่ใช่ว่า ทำได้ทุกคนนะ เพราะว่าต้องมีการฝึกฝนต้องมีการพยายามอดทนกว่า ไม่ใช่ว่าผมบอกปั๊บคุณไปสมัครจอย KDP ปั๊บ คุณลงหนังสือปั๊บ ได้ไปเลยไม่ใช่เนาะมันต้องมีการฝึกด้วยมันต้องมีความพยายามต้องไปศึกษาเรื่องการทำ เอส อี โอ ด้วยให้หนังสือของเรานั้นติดอันดับการค้นหาพวกนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์ก็เหมือนกัน ให้คนค้นหาเจอด้วย อันนั้นคือต้องไปศึกษาเพิ่ม อันนี้ผมมาบอกแค่ช่องทางนะในการหาเงินนะครับผมนะคุณต้องไปศึกษาเพิ่มต่อนะ อ่าอันนี้นะครับผมนะก็สามารถที่ไปสมัครได้เลยที่ทางเว็บไซต์นี้นะแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกมากมายด้วยเนาะ โอเคนะวิธีการที่ห้าหรือเว็บไซต์ที่ห้ามีชื่อว่าเว็บไซต์ Teespring นะครับเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการขายเสื้อผ้าออนไลน์โดยไม่ต้องสต็อกของอ่าเราไม่ต้องสต็อกสินค้า เราไม่ต้องไปสกรีนสินค้าเอง เราไม่ต้องแพ็คสินค้าเอง และเราก็ไม่ต้องไปส่งสินค้าเองทุกคนนะอ่านี่ทุกคนเห็นไหมโอ้โหเสื้อสวยๆท่านนั้นนั่นเองนะครับผมมีเสื้อฮู้ดเสื้อแขนสั้นนะเสื้อแขนกุดนะครับผมนะแล้วเราต้องทำอะไรตรงนี้ล่ะในส่วนของเว็บไซต์ Teespring นะ Teespring เป็นแพลตฟอร์มที่ให้คุณออกแบบลายเสื้ออ่ะแสดงว่าเรานั้นต้องออกแบบลายเสื้อทุกคนนะเราออกแบบลายเสื้อนะครับไม่ใช่ว่าเรานั้นต้องมาผลิตเสื้อ เรามีหน้าที่ออกแบบหรือผลิตลายของเสื้อนะครับ หรือแก้วน้ำก็มีนะ ไม่ใช่แค่เสื้อแก้วน้ำก็มีนะครับผมนะก็ไปดูได้นะครับในส่วนของตลาดของเขานะ อันนี้คือ best seller นะครับ โอ้โห คนที่ขายแล้วก็ติดอันดับทุกคนนะ ก็มีมีทั้งแก้วน้ำมีทั้งลายเสื้อนะครับ หรือของใช้ต่างๆ อย่างเช่นกระเป๋าหมวกนะครับ ก็มีนะครับอ่าแล้วก็แล้วมาขายออนไลน์โดยที่เราไม่ต้องผลิตเองนะ นี่ทุกคนแก้วน้ำเห็นไหมกระเป๋าก็มีนี่ทุกคนนะ เราแค่ผลิตลายเฉยๆเองทุกคนแล้วก็มาอัปโหลดนะ อัปโหลดในส่วนของเว็บไซต์เหล่านี้นะครับผมนะ เราแค่สร้างดีไซน์แล้วก็เมื่อมีคนสั่งซื้อระบบจะทำการผลิตและจะส่งให้คุณเพียงแค่รับค่าคอมมิชชั่นจากการขายอ่ะเมื่อเราอัปโหลดไฟล์แล้วนะ อันนี้คือมันจะแตกต่างจากอ่าจาก KDP เมื่อกี้เนาะ แล้วก็จากอ่า Etsy เมื่อกี้นะ อันนี้อันนั้นคือเป็นการขายลายขายขายอะไรขายหนังสือดิจิตอลนะ ขายหนังสืออีบุ๊กแล้วก็ขายอ่าไฟล์กราฟิกเลยนะ อันนั้นคือเราเราขายเป็นแค่ไฟล์อย่างเดียว แต่อันนี้คือเราจะขายเป็นเป็นอะไร เป็นในส่วนของ physical product หรือเป็นในส่วนของเสื้อเลย หมายความว่าลูกค้าซื้อเป็นเสื้อเลย โดยที่ว่าเสื้อนั้นเป็นลายที่เราออกแบบให้ เข้าใจไหมทุกคนนะ อย่างเช่นอันนี้ราคา สี่สิบห้า ดอลลาร์ ไม่ใช่ว่าเราจะได้ สี่สิบห้า ดอลลาร์ เราจะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ อันนี้สมมตินะ เขาก็เอา ยี่สิบห้า ดอลลาร์ เราก็เอา ยี่สิบ ดอลลาร์ เป็นค่าคอมมิชชั่นของเรา ในการที่เราช่วยออกแบบลายให้กับเขา เพราะว่าการผลิตต่างๆ การจัดส่งต่างๆ เป็นหน้าที่ของทาง Teespring เขานั่นเองนะครับผมนะ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายนะครับผมนะ หน้าที่ของเราคือออกแบบลายแล้วก็อัปโหลด อัปโหลด อัปโหลด อัปโหลดไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ต่อมาคือนะครับเป็นช่องทางสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือ นั่นก็คือช่องทางไหนนะ นั่นก็คือเป็นช่องทางของการทำ YouTube อ่า เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมก็ดู YouTube ช่อง Tech Anc อยู่ใช่ไหมอ่า อันนี้คือถ้าเรานะครับแปลงจากผู้ใช้งานหรือ User จากคนดูเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ เป็นผู้ผลิตเนื้อหาสร้างวิดีโอแล้วก็อัปโหลดใน YouTube นะ หรือที่เรียกว่า YouTuber นั่นเองนะครับผมนะ ก็ในส่วนตอนนี้เกณฑ์การสร้างรายได้ของทาง YouTube นะครับผมนะ ก็มีโอกาสสูงเลยนะ ถ้าเราจะสามารถทำเงินได้เดือนละ สามพันหกร้อย กว่าบาท หรือประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน เพราะว่าเขาจำกัดการถอนเงินขั้นต่ำประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนเนาะ แต่ถ้าว่ายอดสมมติว่าเราเดือนนี้ทำได้ สี่สิบ ดอลลาร์ เดือนหน้าเราทำได้ หกสิบ ดอลลาร์มารวมกันก็กลายเป็น หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ก็เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารให้กับเรานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ หากเราชอบทำวิดีโอ เกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับการรีวิวสินค้า เพราะตอนนี้ทาง YouTube นะเขาจับมือกับ Shopee นะครับ สามารถที่จะแปะลิงก์ Affiliate ด้วยนะครับ แปะลิงก์ในหน้าของ Shopee ก็จะเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ หรือถ้าเราสามารถที่จะให้ความบันเทิง เราสามารถที่จะสร้างช่อง YouTube และสมัครเข้าร่วม YouTube Partner โปรแกรมเพื่อรับรายได้จากค่าโฆษณา หรือหารายได้เสริมจากสปอนเซอร์อ่ะสมมติมีคนจ้างเราให้รีวิวสินค้าของเขา เราก็จะได้ค่าสปอนเซอร์เข้ามา ถ้าคุณมีผู้ชมแล้วก็ยอดวิวมากๆนะครับและคุณก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ หนึ่งหมื่น ต่อเดือน ก็เป็นไปได้ ด้วยการอ่าคุณนั้น จะได้ทั้งรายได้ทางสปอนเซอร์ YouTube Partner นะครับอ่าก็คือโฆษณานะครับ หรือไม่ก็ Affiliate ของทาง Shopee ด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณนะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ โดยที่ว่าคุณไม่ได้พยายามนะครับ ผมตรงนี้เนาะก็สามารถที่ไปสมัครเข้าร่วมได้นะ หรือถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ หก วิธีนี้ หรือถ้าใครเคยทำแล้วนะ หก วิธีนี้ หรือวิธีใดวิธีหนึ่งใน หก วิธีที่ผมแนะนำมานี้ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้นะครับ คุณสามารถเลือกแพลตฟอร์มไหนก็ได้ที่เหมาะสมกับคุณ หรือเหมาะสมกับทักษะและความถนัดของคุณเองนะ ถ้าคุณเริ่มต้นแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะ จะเป็นไป จะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ จากงานออนไลน์ไม่ใช่เรื่องใกล้เกินเอื้อมเลยนะครับ คุณสนใจทำเงินจากแพลตฟอร์มไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกกันเลยใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ